ซานต้าขับรถไฟด้วย บ๊ายบาย โอ้รถไฟเซ็นทรัลเดี๋ยวเราไปขึ้นกันบ้างเนาะ ไปขึ้นอีกรอบหนึ่ง ปลาปลาปลา ปีน น้องภพจะปีนเหรอปลาสวยจังเลยนะเนี่ย อันนี้ที่เซ็นทรัลพิษณุโลกนะคะ ไปดูต้นคริสต์มาสใหญ่ยักษ์กันไป โอ้นี่น้องภพเป็นซานตาคลอสมาแล้วซานตาคลอสบุก โอ้โห นี่ข้างหน้าเรานะคะ ต้นคริสต์มาสยักษ์ใหญ่ อ๋ออันนี้ที่เซ็นทรัล ว้าว เป็นราชา ซานตาคลอสบุกแล้ว บุกงานคริสต์มาส โอ้ข้างหลังนี่เขาจัดไฟสวยจังเลย ลูกอะไร ลูกอะไรคะ
ลูกระเบิดป่ะ
ลูกระเบิด ใช่ไหมระเบิด นั่งอี้และก็ โอ้ลูกสีทองเลยอ่ะ มีหลายสี สีแดง สีเต็มเลย โอ้สีสวยมากเลยอ่ะ โอ้แล้วเราเข้าไปเล่นอุโมงค์ข้างในกันน่ะ ไปเล่นอุโมงค์ข้างในกันดีกว่า เข้าได้ลูกกลัวเหรอ เฮ้ยมันไม่ร่วงลงไป พื้นมันใสเนาะ ใสเหมือนจะร่วง <laughs> มันไม่ร่วง <laughs> ดูสิมันเหยียบได้เห็นไหมเออโอ้เหมือนว่ามันจะทะลุอะดิ น้องภพกลัวมันทะลุอู้นี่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 ทุกคนดูนะคะ ข้างบนนี่มันเหมือนคริสตัลเลยอะ โอ้ยนี่เทวดา คริสตัล อันนี้นี่อะไรอ่ะ อ๋อไอ้นี่นะตัวระเบิดอะ <laughs> เล่นปาร์ตี้ โอ
ตัวดึงอะนะ
้ เออดวงป๊อกปาร์ตี้อ่ะ
คล้ายๆกลวยติมอะนะ
นั่นแหละนั่นแหละอุ้ยคริสตัลข้างบนนี่ถ้าหัวโขกนี่เจ็บปะเนี่ย <laughs> เอ้ยเหมือนเป็นแบบระย้อยอ่ะระย้อยระยา น้ำแข็งอะไรอย่างเงี้ยเออเหมือนน้ำแข็งย้อย น้ำแข็งย้อยเลย อู้สวยไหมสวยไหมสวยไหม ไม่สวยเอ้ยไม่ใช่ <laughs> อ้าวนี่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 อุ้ยต้นคริสต์มาสนี่ต้นคริสต์มาส หรือเหมือนขี้เลยเหมือนอุนจิ เขาถืออยู่เนี่ยเห็นไหม โอ้ไฟสวยไฟสวยดูสิคะทุกคน นี่เดี๋ยวแม่ขอถ่ายตรงนี้ก่อนนะ เอออ้าวมาถ่ายด้วยกัน3 2 1เร็ว3 2 1เย้โอ้นี่ทุกคนดูนะคะ ระยิบระยับระยาเลยแบบสีทองสลับกันนะสวยมากๆเห็นไหมคะนี่อยู่ในอุโมงค์นะอุโมงค์ต้นคริสต์มาสยักษ์ข้างนอก นี่ข้างหน้านี้ อันนี้มันเป็นตัวอะไรนะ ก็เป็นตุ๊กตาเขานั่นแหละเนาะเพราะว่าเป็นธีม โอ้นี่สวยจังเลย เว็บวาบวิบวาบวิบวาบวิบวาบนู่นข้างบนก็มีไอ้ระโยงระยางด้วยนะ โอ้นี่เซ็นทรัลนะเขาจะจัดสูงๆอย่างเงี้ยนะทุกปีเลยนะ ต้นคริสต์มาส โอ้นี่เขาเข้าไปถ่ายรูปกันเยอะแยะเลย เดี๋ยวเราจะเข้าไปบ้างเดี๋ยวเรามาข้างนี้กันก่อนดีกว่าป๊าป๊า นี่ทุกคนดูนะคะ ข้างบนนู้นก็สวยเห็นไหมเขาทำแบบแต่ละชั้นอะลงมาตรงบันไดอะเย่เย่เย่ เย่ โอ้ยนี่มันเป็นหิมะเนี่ยเกล็ดน้ำแข็งหิมะอันใหญ่เบ้อเริ่มเลย
ยังไงน้องภพเห็นหมีตัวเบ้อเริ่มเลยเมื่อกี้
โอ้โหหมีนู่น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 หมีตัวใหญ่มากเลยเดี๋ยวเราไปถ่ายกันอีกทีตอนนี้เขามีงานเนาะมันก็เลยคนเยอะเนี่ย To be number one อะไรเนี่ยอยู่ข้างหน้านะคะมันเด็กมาเต้นอะไรกันเต็มเลยนะใส่ชุด มาเต้นเนี่ยนะคะเดี๋ยวเราจะไปถ่ายซุ้มนี้กัน โอ้โหน้องภพชอบอยากวิ่งเล่นเอาวิ่งเล่นเลยลูก <laughs> วิ่งเล่นเลย โอ้โหชอบแล้วมาวิ่งเล่นอ่ะแล้ววันนี้เป็นซานตาภพด้วยนะ โน่นชี้จะไปทางนู้นอุ๊ไปทางไหนดีไปทางไหนดีไปดูหมีตัวใหญ่ไปโอ้วันนี้เขาเป็นซันตี้ซานต้ากันสองคนนี่นะพี่ธัญญากับน้องภพนะคะ เดี๋ยวมาแอบดูหมีตัวใหญ่ตรงนี้นิดนึงก่อนได้ แทรกได้ นี่นะคะหมีตัวใหญ่เลยอุ้ยวางตรงนี้ตอนนี้นะคะเราก็กำลังจะขึ้นมาชั้นบนกันแล้วนี่เรามองต้นคริสต์มาสลงไปข้างล่างนะคะอู้นี่ชั้นสองดูสิคะอันนี้เรามาอยู่กันชั้นบนนะนี่มาชั้นสองแล้วโหต้นสวยมากอ่ะนี่มาถ่ายตรงนี้ก็สวยนะ เออถ่ายตรงนี้ก็สวยอ้าวเย้ <laughs> แป๊บหนึ่ง โอ้เหมือนหิมะตกโรยลงมาเลยเหมือนเป็นสายฝนเกล็ดหิมะเลยอ่ะ โอ้ โอ้นี่ข้างล่างข้างล่างเขามีงาน To be number one เห็นไหมเห็นไหมเนี่ยเห็นไหมพี่ เขากำลังจะเปิดงานกัน ไปเราไปทางนู้นนี่บนห้างนะคะอู้นี่อันนี้กำลังจะขึ้นบันไดเลื่อนขึ้นไปชั้น3กันนะ ให้น้องภพขึ้นเองเลยไหม นี่กล่องของขวัญนี่ เห็นไหมเห็นไหม มี snowman ด้วย เขึ้นไปชั้น3มองบนหลังคานี่เห็นเลยนะคะเอ้ยกล่องของขวัญมันเปิดเองได้นะไอ้สีแดงๆอ่ะมันเปิดปิดเปิดปิดเองได้เนาะ อู้ดูมุมนี้สิอันนี้มุมชั้น3 3 2 1เย้ โอเค อู้ยนี่สวยนะมองเป็นแบบว่ามุมกว้างอะนะเอาละเจอของเล่นละ เจอของเล่นละ
เฮ้ยซานต้าขี่รถไฟ
ไหนโอ
เฮ้ย้
เดี๋ยวมันไกลว่ะเฮ้ยเดี๋ยวไปดูทางนี้เดี๋ยวไปดูทางนี้ทุกคนมองไม่เห็นเดี๋ยวไปดูทางนี้ดีกว่าโอ้ยร้านขนมนี้น่ากินจังเลย โอ้นี่ตู้กดกระชับปอง ข้างหน้านี่เยอะมากเลยนะเนี่ยอุ้ยนี่รถไฟมาแล้ว
ซานต้าขี่รถไฟ
เฮ้ยนี่พาน้องภพมาดูรถไฟเซ็นทรัลนะคะ โอ้ยนี่ซานต้าขับรถไฟด้วย ซานต้าขับรถไฟด้วย บ๊ายบาย โอ้ รถไฟเซ็นทรัลเดี๋ยวเราไปขึ้นกันบ้างเนาะ ไปขึ้นอีกรอบหนึ่งโอ้โห นี่ ตกแต่ง ซานต้าขับรถไฟด้วยนะวันนี้โอ้ยไม่รู้นะเนี่ยว่าเซ็นทรัลช่วงคริสต์มาสเขาจะมีซานต้าขับรถไฟเดี๋ยวเราไปขึ้นกันบ้างนะ เย้